ของให้ลูกได้ติดตาชาติสิ้นใจทิ้งไว้
มาที่นี่ละดีอ่ะ บ่นนสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมื้อนี้มาใส่บาตรน้ำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญบ้าน
แบบนี้ต้องขอลดทุกประชากรเอกคุณชร พระเสน่ห์คงสนขันไหวกายมี
เออ เพื่ออุทิศให้ ผู้ที่ล่วงลับ
นาราชาติที่วางไว้มาลายสิ้นพระอินทรีย์
ดับไปครับผม เอ่อมาร่วมทำบุญ
สถิตทั่วสุขทั่วดีประดับไว้ในโลกามันว่า
น้ำเพิ่นครับผม มาครับมาเบิ่งพี่น้องเฮามาทำบุญกุศลหลายๆนะมากหน้าหลายตาครับ
ผมมีอย่างเหลือแล้วผม โดยน้องๆเหลือแต่ความดีนั่นแหละยังอยู่ประทับอยู่ในหัวใจของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคน ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อกำลังเข้ามาเนาะ ตอนนี้อีกจักหน่อยบ่ถึง
ไปยัง
ห้านาทีสิบนาทีเราเข้าที่มองแล้วนะครับ
คนมักถ่ายรูปก็ต้องถ่ายรูปตัว
ที่นี่ฝนจะตกเนาะแต่ยังใช้ห้องนี่แจ้งที่แบ่งกลางเนาะ
อืม
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
เงินน่ะ
ถ้าผู้ใดขึ้นฮอดขึ้นถึงอยากจะไป
เออ เห็นว่าดิติ มาใส่บาตร
เยี่ยมกระดูกครั้งสุดท้ายไปเอากระดูกเข้าธาตุกันเหมือนกันนะครับ
ยังมื้อเช้าเนาะ พายเอาคนสวยมาใส่บาตรยังมื้อเช้า
เนาะ เรื่องความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่น ให้ลูกให้หลานเขาได้สืบทอดนะครับ อีกจากน้อยก็จะถึงมือของพรรษาแล้วนะครับตามประเพณีบ้านเฮาก็ที่มีพาอาบน้ำฝนไปถวายพระนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เห็นทางวัดอยาก ได้หลอดไฟโซลาร์เซลล์ติด
อาจารย์สวัสดิ์เป็นกำลัง
ทางเข้าไปห้องน้ำนะครับเพื่อนมีศรัทธากระซอยกันเนาะเห็นพญาสุนทรเป็นกับประกาศแล้วก็พระอาจารย์
เว้าจากับพี่น้องครับ
เป็นชัย
ลายหน้าลายตาครับเพื่อนๆ
ก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องโดยเฉพาะแม่ครัวเนาะขอขอบคุณหลายๆผมในฐานะที่ว่าเป็นญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิดอีกคนหนึ่งต้องขอขอบคุณ
ผู้นำผู้ใหญ่ ครับสวัสดีครับ
เนาะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้ความร่วมมือ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งสุดท้ายในมื้อนี้เนาะ เอาช่วงนี้ก็ขอโอนไม่ให้ อาจารย์ทั้งหมดเป็นเสน่ห์นะครับได้ประชาสัมพันธ์ต่ออีกจังน้อยหลวงพ่อกติเข้ามาแล้วนะว่าเฮาโรงเรียนของเพิ่นเฮาก็ดูแลมาตลอดนะครับ
เก็บภาพเก็บภาพ เก็บภาพ
สายญาติช่วยญาตินะครับ เป็นไงสุนทรสุนทรี
เก็บภาพมันสวยๆ
ดูแลมาตลอดตลอดถึงแม่บ้านเพิ่นเนาะ หัวหน้าแม่ครัว
กล้องวะ
คุณสีพ่อแม่ทีมงานแม่ครัวทุกทุกคนนะครับ มีการดูแลตั้งใจ
โอ้น่าอยู่น่ากินพี่น้องเอ้ย
ที่ให้น้องห้องได้สร้างแล้วก็บ่เป็นทุกข์เนาะบางคนโอ้มันนี่คือฮ้อนคือเอาแท้มันนี่คือฝนตกแท้ บางคนบอกว่าเทวดาก็มีเนาะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะมันเป็นธรรมชาติมันปฏิบัติหน้าที่ตามฤดูกาลของมันเนาะถึงยามฝนฝนก็ตก ถึงฤดูร้อนต่างๆโดยเฉพาะสายญาติกันเนาะญาติพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนเพิ่นสิตายเพิ่นก็สิบอกว่าเออลูกเจ้าอย่าลืมกันเด้ออย่า
ยิ้มแย้มแจ่มใส บ้านใกล้เคียง งานงาน
เอาทั้งหมู่บ้านเนาะ
ของอยู่ของกินครับ
เอาแล้วก็ขึ้น
ใส่บาตร หยาดน้ำ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายคนหลายภายเนาะ
ใส่บาตรแล้วก็ถวายภัตตาหารครับ
เมื่อนี้
อยู
บุคคลสำคัญ่ในหมู่บ้านเฮานะครับ
ที่บ้านผู้เพิ่นล่วงลับ
ก็มีท่านท่าน
ไปครับ นาย
สอท่อหลายท่านนะครับนะครับแล้วก็ท่าน
นิยมชมตายครับ
สจบรรลือวิโรจน์นะครับที่เรา
ชื่อสีเนี่ยขนาดมันจะถูกขึ้นมาไหนเนาะ
เป็นที่ปรึกษาของท่านนะครับท่าน
โอ้จาน
โดย
ต้อง
นะครับ
ต้องเอาบทชูแจ๋
รักษาดูแลรักษาวัดว่าอารามให้เป็นมรดกตกทอด
หืม เนี่ยว่า
ที่เรื่องเรื่องสืบทอดกันไป
เอาเอาเต็มเอาเต็มเต็มตัว
ตามพระปรารถนาเฮาสอน บางคนบอกว่าโอ้มันมันหลายโพดคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะแปดหมื่นสี่ธรรม
พบเพื่อนครับ เพื่อนมาใส่บาตร
ธรรมขันธ์
อิ เจ ตังลาตนัตตยัง เอ ตาสา นุภาเวนะ สัมพันตุขา อุปัตถวา อันตรายา จานาสันตุ สัมภโสติ ภาวันตุโน เตรียมตัวไหวพารับสินเด้อกราบ กราบ กราบ ยกขันธ์ อิมินา สกาเลนะ กาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกา สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสห ปั ปัญจศีลานิ ยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิ ยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิ ยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสาปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเลยโยปาหุเลยโยทาขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
พหุงสาสวะปินิมิ
มิตสาวุทันตังคริเมขลาเกทิเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสาภาพุทธานะอาคาปัตโตปะโมตติสุนาขัตตังสุมังคัง สุภาพาตังสุโหติตังตังทาวากิจากามสาเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิตินาจิตวามุนินโท
ตันเตระสา
ภวตุเตจยมังคลานิโอเขตาคากมติหาสสุธารุนันตาทาวันติโยจนะปะทังกุริมารวันตังเหเทปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานิกาตวานากาตมุทลังเอวาคาปินิยาจินจายตุตวจนังจนกายมาเกสันเตนะโสมวิติน จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมหาลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุวาทาภิโรปิตามานังกติอันทภูตาปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโท
ตันเต สาภวตุเต
ชยมังหาลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังไมติปุตเตนะเทระพุชเกนะธัมมาปยันโตหิตุปเทสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมหาลานิทุกขาหาทิติพุชเกนะสุตาหาทังภามังวิโสวิจุติมิทิปกาทิทานังญาณาคเทนวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมหาลานิเอตาปิพุทธชยมังคาราตคาทะโยวาจโนทินาทิเนสารเตมทันทิเหตวานะเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอติคามยนะสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถ
หิตายสาภปานินางปุเรตวาปาลมีสาภาปโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัจเจนะหัวตุเตจยมังคันจยันโตโพธิยาโมเลสกยานะนันทิวัตโนเอวังตวะวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปาลาชิตาปันลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสาภาพุทธานะอาคาปัตโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคัลสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทาขินกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินา
ปทาขินา
นิกัตตวานรพันตเท ปทาขิเน
ตาใส่แล้วแล้วก็ยังย่ายบ่ <laughs> ตาได้จะคลิปแล้วล่ะ เอาจากคลิปได้ทันตัวมือละน้อย เอารถ
ขึ้นขายผู้เดียวตัว
เจ็ดต่อไปกับเจ็ดกระบอกเด้อ ประจำ กราบ กราบ จับอย่าเผาจับเด้อไว้ก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จับจับพระเขาเอมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโภชนังอุทกัง วะลังพุทธัสสะภูเสมะ จับบาตรจับพระเขาจับปราสาทเพิงในวันนี้เด้อ อิมานิ มะยังพันเต มัตตกาภัตตานิ สัปปาริวาลานิ มัทุ สุปภาสี แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับของข้าเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าเจ้าทั้งหลายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัสมิงเกหิอิมานิวิหานิสัตุสัพพะริคารานิสอุทกานิสัตตัมพรานิจิตตมรณาสัมปโป อาหารานิคาราเพสัสสานิ พ่อนิยมสมสายมรณานิพุทธธรรมสังฆปูทนถายะสังฆสะโอโนสยามะ โพธิลุกขาปูเสมา อ่าพ่อใหญ่โยมเอ้ยมาเราบุญคนท่านเด้อลูกเต่าลูกเมียญาติพี่น้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาจะมารับเอา
สาธุอ่าแล้วก็ รับผลทานเด้อโยมเอ้ย
สู่ภพสู่ภูมิที่ดีเด้ออาจารย์เขียนหลักกันไปให้เป็นหยาดน้ำเด้อ ไปว่างไว้ภาษาเป็นไต้เทียนบอก วันนั้นจังสุภาพเรื่องภาษาอีก แจกเดี๋ยวนี้ เออ เอาเลือกนั่น ให้เป็นเงินก็ เออให้เป็นหยาดน้ำเลย
เมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้มาไม่ได้ คือน้ำหนักหลาย สุขภาพบ่ดี อย่างเงี้ยเป็นนั่งรถเข็นนั่งรถโยรถเข็นอะไรก็ว่าไปอยู่กับที่ไม่มีคนช่วยก็ลำบาก อันนั้นคือความหวังของผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จึงเราให้เขาเกิดมาเกิดมาต้องเลี้ยงต้องดูต้องอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี ปัจจุบันนี่บ่ได้ว่าดีเนี่ย เป็นคนเก่ง เก่งหลายราคากันทุกมือทั้งทีวี
ถ่ายทอดสดเนาะ
เออ เดี๋ยวมันเกิดบางทีก็เกินไปอ่า ดังนั้นก็ วันนี้เรามาทำบุญเป็นวันสุดท้าย การทำบุญให้ทานแก่ผู้ล่วงลับไปในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็ขวนขวาย แสวงหาทรัพย์สินเงินทองข้าวของแสวงหาหมู่พวกพรรคเพื่อนฝูง เราไปร่วมงานร่วมการไปช่วยงานคนอื่น เขาก็มาเรามีอะไร ตกยากลำบาก มีความเป็นอยู่ที่มีปัญหาปัญหามีอะไร นามสกุลเก่าเท่าไหร่วางไหนเนี่ยไทยสังเนาะไทยสัง นี่เป็นลูกสาวลาย่าย เออย่ายดี
ยายบัว
ดีนี่พี่สาวลูกสาวเอ้ยน้ำลูกน้ำเต้าของแม่นบอก เออ แต่ก่อนเพิ่น เพิ่นมาเพิ่นไปได้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ไปจังหวัดไปวัดหนูอยู่ แล้วลูกหลานก็บ่ค่อยไปแต่ว่าใส่บาตรอยู่ ระวังเด้อนายธนาคาร เมื่อนี้ก็ยักษ์สิมาลงกินมากินหัวอยู่เด้อมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาสิกินหัวยักษ์ก็บ่รู้จักดอกมื้อนี้นะ เนี่ยให้เป็นนายธนาคาร
หกหนึ่งบ่ หกหนึ่งบ่เออ
ไปหาเงินมาได้กรีดยางมาได้ขายยางแล้ว
หกหนึ่งกับ
เอาบัญชีมาแจ้งมาจ่ายนายธนาคาร
กับยี่สิบสามมื้อ หกสิบเอ็ดกับยี่สิบสามวัน
เอ้า แต่เก่ามันคือเคยได้ หกพันกิโล วันนี้ก็ยังได้ พันกิโลมันไปใส่ร้อยกิโลนึงมา เออพันกิโลนึงไปใส่ อันนี้ก็เป็นปัญหาคือความเชื่อเนื้อไว้เนื้อไว้ใจซึ่งกันและกัน พิจารณาแม่บ้าน หามาได้เท่าไหร่พ่อบ้านยื่นรับให้รักษาดูแลรักษา ใช้จ่ายเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่เป็นสุข สงเคราะห์ญาติสงเคราะห์ญาติฝ่ายภรรยาฝ่ายสามี บางคนว่าเป็นสั้นเนี่ยขันมูมาเยี่ยมมายามพี่น้องโอยันทาง
ปิติโย วิวาชันตุสาภะโลโค วินาส วันตุเต
กรวดน้ำเด้อ อายันจักโขทาคิ
ทินาทินนาสังคัมหิสุปฏิโสยะติธัมโมจะยังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุกัมมังวาจากัมมะปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขิ